เปิดหนุ่มข้างกายเบสท์ รักษ์วนีย์หลังพาร่วมยินดีงานแต่งเมย์พิชญ์นาฏค่ะ กรี๊ดสนั่นคู่นี้ยังไงกันเบสท์ รักษ์วนีย์ควงแพทริกยูทูบเบอร์หนุ่มหล่องานดี ร่วมยินดีงานแต่งเมย์พิชญ์นาฏซึ่งงานนี้สาวเบสเองก็ได้ออกมาโพสต์คลิปบรรยากาศภายในงานแต่งของสาวเมย์และไฮโซบิ๊กที่เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่น โอบล้อมไปด้วยคนที่รักและทั้งสองอย่างคับคั่ง พร้อมกับแนบข้อความของสาวเมย์ที่บอกว่าอยากบอกว่าพี่เชียร์คนที่ชื่อแพทริกนะชวนมาร่วมงานด้วยได้ และอีโมจิรูปหัวใจค่ะซึ่งเธอก็ได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าชวนมาแล้วนะคะพี่ ดีใจด้วยนะคะพี่เมย์คนสวย ซึ่งนี่ถือเป็นการออกงานคู่ครั้งแรกหลังจากที่ทั้งเบสและแพทริกถูกจับตามองความสัมพันธ์ และหลายคนเองก็เชียร์ให้ทั้งสองคู่นั้นเป็นคู่รักกันจริงๆนั่นเองค่ะ